แก้ปัญหาเดินไม่ตรง เดินแล้วเอียงเอียงไม่ตรงเส้นต้องทำยังไง วันนี้ไปดูกันนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ReBRAIN เราก็จะมาพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งอาการนะที่คนไข้ผมถามมานะว่าทำไมเขาเดินไม่ตรง ปกติเราตั้งกระจก แล้วก็ให้คนไข้เดินมองตัวเองเนาะแต่เขาเดินแล้วเอียงหลบกระจกไปเรื่อยๆ แล้วไม่เห็นตัวเองในที่สุดทำไมถึงเป็นแบบนั้น พี่ๆเป็นกันหรือเปล่านะครับใครเป็นบ้างพิมพ์ให้ผมหน่อย อยากรู้ว่าอาการนี้เป็นกันเยอะไหม ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาการนี้เจอได้นะในคนไข้สโตรกถึงแม้ว่าจะแรงดีก็ตามแต่นะ ก็อาจจะมีอาการแบบเดินแล้วไม่ตรงเส้น เดินแล้วมันเฉียงเฉียงเอียงเอียงแล้วไปเบียดผนัง เดินในที่แคบไม่ได้ก็มีเหมือนกัน หรือคนที่แรงยังไม่ดีแรงน้อย อันนี้ก็อาจจะเจอได้เยอะมากกว่าปกติด้วยซ้ำเพราะนั้นนะครับวันนี้มาทำความรู้จักกันว่าอาการนี้เกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วก็เราต้องทำยังไงได้บ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาการแบบนี้ที่เดินเอียงๆนะครับมีหลายสาเหตุนะ ตั้งแต่ตัวเอียงออกแรงผิดลำดับขั้นตอน สะโพกควบคุมไม่ได้ และทำให้ช่วงสะโพกหมุน หรือว่ากล้ามเนื้อช่วงสะโพกเนี่ยมีหย่อนมีตึงไม่เพียงพอไม่พอดีทำให้เท้าเนี่ยผิดตำแหน่งการจัดวาง ทั้งหมดตรงนี้นะครับคือสาเหตุของการเดินเอียง แต่จะมีอยู่หนึ่งอาการนะครับที่เราจะเจอในทุกๆสาเหตุเลยของคนไข้เดินเอียง คือการจัดวางตำแหน่งเท้าที่ไม่ดี ตำแหน่งการวางเท้าของเรานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เป็นตัวกำหนดทิศทางการเดินของเรา ไม่ใช่แค่ตำแหน่งเท้าข้างอ่อนแรงนะตำแหน่งการวางเท้าของขาข้างดีด้วย ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดจุดเริ่มต้นของการวางเท้าไม่ดีไม่เหมาะ เราจะเห็นว่าคนไข้เดินเอียงได้ง่าย เดินแล้วมันเซไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้คนไข้ที่แข็งแรง แต่วางเท้าผิดตำแหน่ง วางเท้าผิดทิศทางเนี่ยการเดินก็จะผิดเพี้ยนไปเหมือนกัน ซึ่งในคนไข้ที่อ่อนแรงมีโอกาสผิดเพี้ยนอย่างนี้เยอะมาก แล้วก็ทุกๆสาเหตุที่ผมบอกไปนะครับ เราเจอเกือบทุกคนนะที่เดินเอียงแล้วเท้าหมุนออก แต่ถ้าจัดการไม่ได้จริงๆควบคุมตำแหน่งการวางเท้าแล้วยังเอียงอยู่เดินไปเรื่อยก็ยังเอียงอยู่ อันนี้อาจจะต้องหานักกายภาพหรือคุณหมอนะเพื่อให้หาสาเหตุที่ชัดเจน แล้วก็รักษาที่สาเหตุที่ชัดเจนตรงนั้น แล้วจะหายได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตำแหน่งการวางเท้านะที่บิดหมุนออกขณะเดินเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมจะมาฝากพี่ๆในวันนี้แหละว่าเราจะต้องทดลองในการควบคุมการวางตำแหน่งเท้าก่อนมาเข้าสู่วิธีการกัน เราต้องทำยังไงในการควบคุมตำแหน่งการวางเท้า ก่อนที่จะไปจัดวางตำแหน่งเท้านะครับ สิ่งแรกที่ทุกๆคนต้องรู้ก่อนคือ การวางเท้าปกติของเราเนี่ยจะวางตัวอยู่ในแนวตรง หรือว่าอาจจะหมุนออกเพียงเล็กน้อยสักประมาณ 30 องศา ถ้าเกิดว่าคนไข้จัดวางตำแหน่งเท้าไม่ตรง หรือว่าจัดวางตำแหน่งเท้าหมุนออกไปมากกว่าสัก 30 เริ่มจะผิดเพี้ยนในทิศทางและการออกแรงแล้ว คนไข้บางคนที่ผมเจอนะหมุนออกไปสัก 45 หมุนออกไปสักเกือบจะถึง 90 แล้ว อันเนี้ยทำให้คนไข้ออกแรงยากแน่นอน และบางคนก็เดินแล้วตัวหมุนตัวบิดตัวหมุนไปมาอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาในการเดินแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่ๆต้องรู้นะครับ เพื่อนำไปใช้ในการปรับการเดิน ลำดับขั้นตอนในการจัดวางเท้าให้ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก่อนจะไปดูข้างอ่อนแรงนะครับ ข้างแข็งแรงพี่ๆต้องวางเท้าให้ถูกก่อน การวางเท้าให้ถูกคือวางให้มันสบายๆนี่แหละ แต่ว่าอยู่ในช่วงตรงหรือหมุนออกไม่เกินสักประมาณ 30 องศา ถ้าเกิดข้างแข็งแรงเรายังผิดเพี้ยนตำแหน่งนี้ไปนะ ลองกลับไปจัดใหม่เลย ถัดไปนะครับ ขั้นตอนที่ 2 การก้าวขาแล้วจัดวางเท้าข้างอ่อนแรง การวางเท้าข้างอ่อนแรงเนี่ยสำคัญมากๆ คนไข้ที่อ่อนแรงบางคนก้าวขายังไม่เก่งเนาะ ยังใช้การสะบัดการเหวี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากขาเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องจัดวางนะครับ ก็คือพอไปข้างหน้าเสร็จเราอาจจะต้องขยับสักเล็กน้อยเพื่อให้เท้าอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ก็คืออยู่ในแนวตรง หรือบิดหมุนออกไม่เกินสัก 30 องศา เพราะฉะนั้นจะก้าวไปแบบไหนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ซีเรียสมาก ค่อยๆฝึกกัน แต่ตำแหน่งการวางเท้าต้องมาจัดระเบียบก่อนที่จะลงน้ำหนักให้เต็ม ถ้าข้างแข็งแรงระวังได้ดี ถ้าข้างอ่อนแรงระวังได้ถูกต้องแล้ว การเคลื่อนไหวที่ตามมาจะง่ายขึ้นและจะถูกที่ถูกทางมากยิ่งขึ้น
รวบรวมทุกวิธีการรักษา ค้นหาทุกวิธีการฟื้นฟู ในคนไข้โรคหลอดเลือดสมอง ที่ ReBRAIN คลินิก เข้าซอยวิภาวดี 60 เพียง 1 กิโลเมตร ควบคุมโดยนักกายภาพบำบัดจาก ReBRAIN ที่มีประสบการณ์ในการฟื้นฟูคนไข้ stroke มากกว่า 2,000 คน ไม่ว่าจะอ่อนแรง เกร็ง พูดไม่ชัด หรือแขนใช้งานไม่คล่อง ด้วยเครื่องมือทางกายภาพบำบัดที่ทันสมัย ฟื้นฟูด้วยคลื่นแม่เหล็กกระตุ้นสมอง ช่วยส่งเสริมการสั่งการให้มีแรงมากขึ้น ร่วมกับสุดยอดเทคโนโลยีระดับโลก หุ่นยนต์ฟื้นฟูอัจฉริยะ ที่จะช่วยส่งเสริมการสั่งการ กระตุ้นการเคลื่อนไหว สร้างการเรียนรู้ใหม่ให้สมอง ฟื้นฟูได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับหุ่นยนต์ฝึกแขน 3 มิติ ที่สามารถตรวจพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติได้อย่างแม่นยำ สามารถกำหนดท่าฝึกได้อย่างอิสระ และสร้างความหลากหลายในการฝึกทำให้การทำกายภาพไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ที่เดียวจบครบทุกปัญหา stroke ที่ ReBRAIN คลินิก
ถ้าข้างแข็งแรงระวังได้ดี ถ้าข้างอ่อนแรงระวังได้ถูกต้องแล้ว การเคลื่อนไหวที่ตามมาจะง่ายขึ้นและจะถูกที่ถูกทางมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 3 ถ่ายน้ำหนักใส่ไปเลยครับ ถ้าเกิดเราถ่ายน้ำหนักใส่ไปต้องพูดตรงว่าถ้าเกิดความสามารถร่างกายเราเพียงพอและเหมาะสมแล้วนะกับการเดินขาเราตัวเราเราจะไม่ค่อยเดินเฉไม่ค่อยเดินเอียง แต่ถ้าเกิดเราวางเท้าได้ตรงแล้วถูกแล้วจัดเท้าแล้ว1แล้ว2แล้ว แต่เรายังเอียงอยู่หมุนอยู่อาจจะมีสาเหตุอย่างอื่นแล้วครับ สิ่งที่ผมเคยเจอเหมือนกับที่เคยเล่าเลย บางคนเนี่ยถ่ายน้ำหนักด้วยการโน้มตัวก้มตัว ไม่ได้ควบคุมสะโพกในการดึงมาด้วยทำให้ลำตัวบิดหมุน หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่รับรู้หรือรับรู้ไม่ถูกต้องในตำแหน่งของร่างกาย ปัญหาการรับรู้ร่างกายเนี่ยทำให้คนไข้ไม่รู้ว่าตัวเอียงตัวตรงสะโพกตรงไหมสะโพกหมุนหรือเปล่า ตัวหมุนอยู่หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดจัดเท้าได้ดีแล้วนะ ตอนแรกๆตัวอาจจะบิดหมุนหรืออะไรสักหน่อย แต่ฝึกเดินต่อเนื่องแบบนี้สักอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าเกิดเดินตรงขึ้นนั่นแปลว่าเรามาถูกทิศถูกทาง ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ แล้วก็ค่อยฝึกเดี๋ยวจะเดินตรงยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าเดินสักหนึ่งอาทิตย์แล้วขาก็ตรงเดินไม่เอียงแต่ตัวบิดอย่างเงี้ยต้องไปหานักกายภาพนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวส่วนอื่นๆของร่างกายจะผิดแปลกไป และเดี๋ยวอาจจะนำมาซึ่งอาการปวดอาการเจ็บ หรือความผิดปกติอย่างอื่นตามมาได้ ทั้งหมดนี้นะครับก็เอามาฝากกัน ถ้าใครเดินแล้วมันไม่ตรงเดินแล้วมันเอียง ถึงแม้จะอ่อนแรงไม่เยอะ หรือว่าอ่อนแรงเยอะยิ่งเดินยิ่งเอียง เดินแล้วมันเอียงหลบจากแนวทางเดินปกติ เดินแล้วเบียดผนังพิมพ์คอมเมนต์ให้ผมหน่อย อยากรู้ว่าเป็นกันเยอะไหมในอาการแบบนี้สำหรับวันนี้นะครับ ReBRAIN ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน 11:30 นค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ